อดัมจันโอชาครับ
อะไรนะคะ
อดัมครับชื่ออดัมนามสกุลจันโอชา
เรามาดูกันดีกว่าว่าคนในวงการบันเทิงของเราเนี่ยมีวิธีการรับมือกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยังไงไปชมกันค่ะ
แหมเรียกได้ว่ากำลังระบาดอย่างหนักเชียวนะคะคุณสำหรับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่โทรป่วนหลอกลวงชาวบ้านที่ผ่านมานี้ก็มีผู้หลงเชื่อโอนเงินแต่พอเรื่องราวเริ่มเป็นข่าวออกไปทำให้หลายคนนี้มีแผนเตรียมตั้งรับและรับมือกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เรียกได้ว่าเตรียมพร้อมและท้าชนกันเลยก็ว่าได้จ้า วันนี้เดียนได้รวบรวมวิธีการรับมือแก๊งคอลเซ็นเตอร์แบบแซ่บๆคันๆกันแบบฉบับคนบันเทิงมาฝากกันจ้า เริ่มกันที่เมพิชนาธได้อัดคลิปนาทีแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี้โทรศัพท์มาพูดคุยอ้างว่าอยู่สำนักงานใหญ่ไปรษณีย์ไทย
คุณลูกค้าชื่อคุณอะไรคะทางเราจะได้ตรวจสอบข้อมูลให้ค่ะ หัวไรซุย ชื่ออะไรนะคะรบกวนสะกดให้หน่อยได้ไหมคะ ค่ะหรือหัวไรซุย
แต่เมื่อบอกชื่อไปนี้กลับไม่พบเสียอย่างนั้นทำเอาคอลเซ็นเตอร์ปลอมเนี่ยถึงกลับไปไม่ถูกกันเลยละจ้า มาต่อกันที่คนนี้จ้าเก่งธชยะรายนี้ก็ไม่เบานะจ้าตอบกลับพร้อมกิมมิคแจ้งชื่อด้วยวิธีเอื้อนเอ่ยแบบการร้องเพลงไทยเดิม
ขอชื่อนามสกุลของคุณหน่อยค่ะ เพื่อเช็คข้อมูลนะคะ
อ๋อ อ๋อโอเคได้ครับ ผมชื่ออันนี้นะครับจดมีกระดาษจดอยู่ไหมครับ
ค่ะ
ชื่อ อาง ยชื่อนี้เหรอครับ
แม่ถ้าเมาอีกฝั่งนี้ถึงกับสะบดและรีบวางสายไปอย่างด่วนเลยซะงั้นว่าอดฟังเลยมาถึงคนนี้กันบ้างดีกว่าจ้าพิธีกรสุดหล่อหนึ่งเดียวของเผ็ดมันส์บันเทิงหนุ่มปออรรณพนั่นเองที่ปะทะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยโพสต์เอาไว้ว่าอยากจะให้ดูจนจบเมื่อมีคนโทรมาบอกว่ามีพัสดุตกค้างที่ศุลกากร
หน่อยนะคะชื่อคุณอะไรคะ
อดัมจันโอชาครับ
อะไรนะคะ
อดัมครับชื่ออดัมนามสกุลจันโอชา
อ๋อค่ะงั้นรบกวนมึงก็ไปบอกพ่อมึงด้วยนะว่าให้ออกได้เลย
แม่หนุ่มปอก็ใช่ย่อยนะจ๊ะรีบบอกชื่อเขาไปเอ๊ะว่าแต่ทำไมต้องด่าพ่อเราด้วยล่ะคะ สำหรับเธอคนนี้นุชวิลาวันก็โดนด่าเหมือนปออรรณพจ้าแต่พอบอกชื่อเอ๊ะแต่กลับโดนด่าซะงั้น
ลูกค้าแจ้งชื่อนามสกุลเพื่อทำการตรวจสอบข้อมูลในระบบด้วยค่ะ
ชื่อทักทาย
ค่ะคุณชัดชายนามสกุลอะไรคะ
ไหว้ตลอดค่ะ
ชัดชายไหว้ตลอดไหว้พ่อไหว้แม่มึงเหรอคะ
เอ้าไอ้คนบ้า
เอาจะยังไงล่ะคะเนี่ยจะเอายังไงว่ามา เรียกได้ว่าโดนกันทั่วหน้าทั้งวงการระรานแบบไม่ลดละ ทั้งยังอัปเดตรูปแบบการหลอกลวงมากขึ้นเอาเป็นว่าตั้งสติให้ดีฟาดกลับไปและท่องเอาไว้อย่าโอนอย่าโอนนะจ๊ะอย่าโอนแม่เดียนก็ใช่ย่อยนะคะโดนเหมือนกันจ้า
โอ้ยน่ารักมาก
ยอมใจแต่ละคนตอบกลับกันเนาะ
จริง แล้วก็ไม่ใช่แค่ดาราวงการบันเทิงนะคนแบบทั่วๆไปเขาก็มีที่ทนงทวยทนงทวย
อ๋อ ค่ะ
ทงทนวย
ยอมใจมาก
น่ารักมากค่ะ
หัวไวกันแต่ละคนที่ฉันเจอคงงงคงช็อกอ่ะ
ต้องสู้ต้องบอกต้องสู้
ต้องสู้เขาบอกถ้าเจอปุ๊บต้องรีบสวนกลับค่ะ
เผ็ดมันบันเทิง